ข้อหนึ่ง ญาติพี่น้อง ความหวังเขารออยู่เผื่อจะมีใครรอดแต่ตอนนั้นผมพูดไม่ได้ผมจึงไม่ได้เข้ามาอีกเลย6 7 8 9 10เข้ามาอีกเลยเพราะว่าหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องมือนะครับเป็นรถที่ใหญ่ๆเอานี้ออกไป ขนพวกปูนพวกเหล็กอะไรออกไปผมก็เลยคิดว่าเข้ามาก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยไปทำอย่างอื่นให้มีประโยชน์กว่าดีกว่าให้พี่ๆเขาอยู่ที่เขาสามารถที่จะช่วยกันเอาออกมาดีกว่านะครับและนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมต้องทำอะไรให้กับพี่ๆเขาช่วยดวงวิญญาณที่อยู่ในนั้นก็เลยคิดว่าจัดโต๊ะจีน ในสมาธินั่งสมาธิผมก็บอกอ้าวเนี่ยมีคนมาไหว้บอก ไม่มีใครเรียกชื่อ หรือเชิญอะไรแบบเป็นชื่อเป็นอะไรให้เขาเลยเขาก็ทานไม่ได้ แล้วผมก็ต้องวันเนี้ยนะผมไปขออนุญาตทั้งพระสยามเทวาธิราชเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายขออนุญาตดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในตึกสตงตรงนี้ออกมารับประทานอาหารหลัง6 โมงเย็นไปแล้วรายชื่อผมมาหมด มีทั้งรายชื่อทั้งนามสกุลนะแต่ผมเปิดเผยไม่ได้แล้วผมจะเข้าไปเชิญทุกคนนะครับที่มีรายชื่ออยู่ออกมารับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นความเชื่อของผมที่ว่าเฮ้ยอยู่ๆผมไม่เคยอย่างนี้มาก่อนแล้วอยู่ๆมาขอทั้งเหล้าทั้งบุหรี่วันนี้ผมจัดเต็มเลยนะตั้งแยกก็10 โต๊ะแต่มีโต๊ะจีนของใครไม่รู้นะครับ เขาเกิดวันที่29ที่ผ่านมาขอมาร่วมอีก10 โต๊ะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นผมว่าเอามาเลยทั้งนั้นจะได้เป็น20 โต๊ะนะครับ แล้วก็ปกติแล้วตรงนี้จะมีร้านลาบร้านอาหารอีสานอยู่แต่นี่เขาปิดไปละ เขาบอกว่าเนี่ย พนักงานที่เนี่ยชอบไปทานร้านลาบของเขาทุกวันเขาไปนั่งทานตอนกลางวัน แต่คราวนี้พวกเราเนี่ยทางมูลนิธิกตัญญูรู้ว่าเอาฉะนั้นก็เอาอาหารอีสานอีกชุดหนึ่งนะครับจัดไปให้พี่ๆเขาด้านในในโต๊ะจีนนะครับวันนี้เราก็ถือว่าโอเค ผมดีใจแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้สบายใจแล้วนะครับมันตามที่เขาต้องการแล้วผมก็จัดการให้เรียบร้อยโอเคถือว่า เราเอาโต๊ะจีนมาเลี้ยงพวกเขาแล้วกัน